ที่นี่คือศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านท่าศิลา หมู่ที่ 5 ตำบลนาทอน อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล นี่ไม่ใช่เพียงศูนย์การเงินเล็กๆ ในหมู่บ้าน แต่เป็นศูนย์ต้นแบบระดับจังหวัดแห่งความเข้มแข็ง และความร่วมมือที่เกิดจากพลังของทุกครัวเรือนในชุมชน ศูนย์แห่งนี้เกิดจากการรวมตัวของคณะกรรมการจากทุกกลุ่มกองทุนในหมู่บ้าน เพื่อบริหารจัดการเงินทุนอย่างมีระบบ โปร่งใส และเหมาะสมกับทุกครัวเรือน เป้าหมายชัดเจน ลดหนี้ ปลดหนี้ และสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้สมาชิกทุกคน แต่ความเข้มแข็งของศูนย์ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน ในปีที่ผ่านมา คณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านท่าศิลา จำนวน 20 ท่าน ได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนต้นแบบบ้านโหนด หมู่ที่ 9 ตำบลหารเทา จังหวัดพัทลุง เพื่อเรียนรู้ระบบการบริหารกองทุน การวางแผนการเงิน การจัดทำบัญชี และการเสริมสร้างธรรมาภิบาลในองค์กร ทุกแนวทางที่เรียนรู้ถูกนำกลับมาปรับใช้ที่ศูนย์บ้านท่าศิลาอย่างเต็มประสิทธิภาพ ไม่เพียงเท่านั้น ศูนย์ยังเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาศักยภาพชุมชน จัดอบรมการออม การวางแผนการเงินส่วนบุคคล และการฝึกอาชีพเสริมรายได้ เช่น การทำสเปรย์สมุนไพรจากต้นกระดูกไก่ดำ เพื่อให้สมาชิกสามารถต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างรายได้มั่นคงและพึ่งพาตนเองได้จริง นี่คือหัวใจของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านท่าศิลา ไม่ใช่เพียงการบริหารเงิน แต่คือการสร้างโอกาส สร้างความเข้มแข็ง ทุกบาท ทุกกิจกรรม ถูกวางแผนเพื่อให้เกิดผลสูงสุดกับสมาชิก และทุกขั้นตอนมีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และเกิดการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกคน ผลลัพธ์ที่จับต้องได้ ในปีที่ผ่านมา ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านท่าศิลา สามารถบริหารจัดการหนี้ให้สมาชิกหลายสิบคน ลดหนี้ ปลดหนี้ และเพิ่มเงินทุนหมุนเวียนให้กับครัวเรือน ยกตัวอย่างเช่น ครัวเรือนของวรินยา จ่าวิสูตร ที่สามารถปลดหนี้หนึ่งสัญญา และลดหนี้อีก 40% จากเงินต้นทั้งหมด เพราะมีเงินออมสร้างความมั่นคงต่อปี นี่คือสิ่งที่ทำให้ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านท่าศิลาแตกต่างจากที่อื่น ไม่ใช่เพียงการเป็นศูนย์เงินทุน แต่เป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ ศูนย์แห่งการพัฒนา และศูนย์แห่งความเข้มแข็งของชุมชน ทุกกิจกรรม ทุกการฝึกอบรม ทุกการศึกษาดูงาน ล้วนถูกวางแผนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกทุกคน นี่คือบ้านท่าศิลา ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนที่พิสูจน์แล้วว่า การรวมพลังของทุกครัวเรือน เมื่อมีระบบบริหารที่ดี และมีความโปร่งใส สามารถเปลี่ยนชุมชนเล็กๆ ให้กลายเป็นต้นแบบแห่งความเข้มแข็งของจังหวัดสตูล และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านท่าศิลา คือแรงบันดาลใจของทุกชุมชนที่อยากก้าวสู่ความยั่งยืน